เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องมีมี่นะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในเกม GTA San FiveM เซิร์ฟ FiveM นะครับผมโอเคก็หลังจากที่ห่างหายผมไม่ได้เล่น FiveM นานแล้วนะ ก็หลังจากที่คลิปผมลงล่าสุดนั่นแหละ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็มีระบบอะไรเปลี่ยนไปใหม่มากมายนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอาชีพผิดกฎหมายเข้ามาเพิ่มนะ ผมก็ได้เล่นมาแล้วแหละโอเค ผมก็ได้ดูมาแล้วว่า ปัญหาตรงไหนครับ นี่ คือการขโมยสายไฟนะครับผม เราจะขโมยสายไฟกันนะครับผม ก็หลังจากที่ผมห่างหายไปนานก็ ผมติดโควิดนะครับผม ห่างหายไปนานเลย โอเค เดี๋ยวเราไปจุดสายไฟกันเลย อยู่ตรงนี้ครับ ตรง นี้เลย นี่ครับ จุดขโมยสายไฟ ตำรวจต้อง5คนเลยนะ จุดอยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆกับสน.โอเคไป เดี๋ยวผมบอกสูตรแป๊บนึงว่าต้องทำยังไง ผมจะเอารถไปแอบก่อน ด้านหลังมันมีที่โจกอีกนะครับผม ก็ผมจะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคไปเลย เอากดไม่ติดปะ ต้องเวล5นะครับ งานนี้ <coughs> เวล5ถึงจะเริ่ม ทำได้งานนี้ ตำรวจต้อง5คนด้วยนะ ประเด็น งานนี้ตำรวจเข้าไม่บ่อยเหมือน ไอ้เนี่ยเหมือนปูนนะ ปูนตำรวจจะเข้า ปูนบ่อยกว่า โอเคเดี๋ยวเราดู เพื่อนไปไหนไม่ใช่มันโทรแจ้งตำรวจนะไม่เอานะ มันก็มีคนอยู่ด้านหน้าอยู่นี่ โอเคครับ เรื่อยๆเรื่อยๆตำรวจกว่าจนกว่าตำรวจจะมาแหละเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยตำรวจไม่มาวะตัวเนี้ย โหตำรวจออกว่ะ ตำรวจออกละ โอเค ตำรวจ4คน ตกใจหมด ตรงนี้ก็มีรถจอดอยู่ เดี๋ยวผมเก็บไว้ในรถอีก3เส้นสายไฟ ไปเราไปขายกัน ตำรวจไม่อยู่ว่ะแล้วตำรวจอยู่มันกว่านี้เหรอตำรวจไม่มา จบละ นี่ครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ที่ขายพวกของผิดกฎหมายนะ จะอยู่ด้านหลังอันนี้เลย มีรถสีดำว่ะ เดี๋ยวรถเตรียมหนีกัน อยู่ด้านหลัง C นะ C2 เมืองบน 14ได้มา 4,200 โอเค 2,100 ได้อยู่ 2,100 ก็มันจะมีคดีติดตัวด้วย อีก300วิ คดีหาย <coughs> โอเค คลิปนี้ตำรวจก็น่าจะไม่มาแหละ ดูทรงละ ผมก็น่าจะแบบชิวๆไปเลยอะ เพราะว่าตำรวจไม่มาเลย ก็งานนี้ตำรวจต้อง5คนนะ เท่าที่ผมย้ำไหม ผมย้ำหลายรอบมาก ตำรวจ5คนนะ ถึงจะทำได้ ใช่ไหม มีคนทำอยู่ตรงนี้ มีคนดักรอนี้ ดักทำ ดักอะไรกันรอทำ ตำรวจมันไม่ค่อยเข้าครับตรงนี้ มันไม่เหมือนกับปูนนะ ปูนตำรวจมันเข้าตลอดเวลา เพราะมันใกล้อ่ะ มันไกลด้วย มันอยู่เมืองล่าง อยู่ลอสซานโตสอ่ะ มันใกล้ <coughs> นะครับผม โอเคนะขอปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ